จริงๆ ตอน you เริ่มธุรกิจอ่ะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า MVP Minimal Viable Product ก็คือว่าก่อนที่ you เริ่มธุรกิจอ่ะ you ควรมีอะไรที่เป็นแบบ prototype อ่ะตอน you สร้างเป็นธุรกิจรถยนต์ you ก็ต้องสร้างรถตัว prototype ให้คนดูก่อนว่ามันเป็นยังไง ซึ่งคอนเซ็ปต์ของ Elon Musk อะ Elon Musk เขาอยากที่จะทำรถ EV ที่เข้าถึงได้ทุกคน แต่คือ EV มันแพงมันยากมาก เพราะว่าถ้าเขาจะเอาให้มัน mass จริงๆอ่ะราคาของเขาอ่ะต้องต่ำกว่า 30,000 US ดอลลาร์ซึ่งคืออยู่ที่ประมาณล้านหนึ่งซึ่งอันเนี้ยมันเป็นราคาตลาดมากๆถ้าเขาสามารถไปถึงล้านหนึ่งได้อะมันแปลว่าอันเนี้ยเป็นรถตลาดละรถคันแรกที่เขาเปิดตัวดันกลับกันนะ คือรถที่เขาเปิดตัวครั้งแรกอ่ะเขาเปิดเป็นแบบ Tesla Roadster ซึ่งคือรุ่นที่แพงที่สุดของ Tesla 200,000 US ดอลลาร์เป้าหมายของเขาอ่ะคือทำให้เป็น mass car
อ่าฮะ
แต่ว่ารถ prototype MVP แรกของเขาอ่ะเป็นรถสปอร์ต
อ๋อ อ่านึกออก
รถ Roadster เขารู้เหตุผลว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น เป็นเพราะว่าเขาอ่ะอยากที่จะดึงความสนใจ เขาอยากที่จะทำให้แบบโหทุกคนตื่นเต้นนักลงทุนตื่นเต้นโหไอ้นี่คืออะไรวะ EV มันเร็วได้ขนาดนี้ด้วยเหรอเขาอยากที่จะทำให้รถ EV อ่ะเซ็กซี่อย่างที่เห็นคือเขามี Model S Model E Model X Model Y เซ็กซี่ใช่ไหมครับเขาเลยบอกว่าเฮ้ยรถคันแรกที่เขาทำขึ้นมา
เออ
มันต้องเซ็กซี่ มันต้องเร็ว มันต้องสปอร์ต มันต้องดูดีมันต้องแบบต้องดึงดูดอ่ะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาทำอันนี้
ดึงดูด
เพราะเขารู้ว่าจริงๆอ่ะต้นทุนในการทำอ่ะเยอะมากๆ มันแพงที่แบตนี่แหละ เขาก็เลยลงทุนกับแบตเตอรี่ production เยอะมากๆ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาทำ Tesla Roadster ก่อนเพื่อดึงดูดนักลงทุนอ่ะมาลงทุนเยอะหน่อย
เอาเงิน <laughs> เอาเงินมาทำแบต
ใช่เขารวยนะ แต่เขาไม่รวยพอที่จะแบบผลักดัน Tesla ไปอีกขั้นหนึ่งได้ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาทำสำหรับรถสปอร์ต เพราะเพื่อที่จะมาตอนนี้เขาผลักดันรถ โมเดลต้น model base ของเขาอยู่ที่มา3 US ดอลลาร์